นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเวลา 11:20 น.ไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในโอกาสเยือนอย่างเป็นทางการ ซึ่งการเดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันนี้ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีถือเป็นภารกิจเยือนประเทศสมาชิกอาเซียนเป็นประเทศสุดท้ายนับตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากก่อนหน้านี้ที่เคยยกเลิกการเดินทางเยือนมาเลเซียมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคมหลังเกิดวิกฤตอุทกภัยขึ้นภายในประเทศ การเยือนมาเลเซียในครั้งนี้ของนางสาวยิ่งลักษณ์ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในระดับทวิภาคีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่มีพื้นที่ชายแดนร่วมกันระยะทาง ราว 650 กิโลเมตรอีกด้วย
ตอบแทนนะคะแล้วก็แนวชายแดนที่ยังต้องมีหลายๆมุมที่จะต้องหารือแล้วก็รวมถึง MOU ค่ะส่วนของอิหร่านนั้นคงต้องว่าไปตามขั้นตอนนะคะค่ะ เดี๋ยวต้องดูจังหวะก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็มาอยู่แล้วยังไม่ทราบค่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเพราะว่า ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราคงจะไปคุยในเรื่องของกรอบความร่วมมือมากกว่าคือเราไม่เน้นเป็นคุยเป็นรายละเอียดแต่เราคิดว่าสิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกก็คือกรอบในการเจรจาความร่วมมือระหว่างแนวชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนี่จะเป็นตัวใหญ่มากกว่าในการวางความร่วมมือร่วมกันทั้งสองประเทศนะคะ
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียระบุในการแถลงการว่านายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายกรัฐมนตรีดาโตะสรีนาจิบราซักของประเทศมาเลเซียจะร่วมลงนามความร่วมมือทั่วไปร่วมกันระหว่างสองรัฐบาลซึ่งรวมถึงการแก้ไขปัญหาชายแดนปัญหาการค้ายาเสพติดอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลการค้าและแรงงานชาวไทยในประเทศมาเลเซียก่อนที่ในช่วงเย็นนายกรัฐมนตรีจะร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและภริยาที่บ้านสรีเปอร์ดานาก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงดึกของวันนี้ค่ะ